สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเก๋อยู่ที่ PAC Eco Center ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาแนะนำ PAC Pooltemper Inverter รุ่นใหม่นะคะ ซึ่งมีฟังก์ชันการประหยัดพลังงานเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งด้านหลังตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมด 6 รุ่นค่ะ เริ่มด้วยรุ่นแรกนะคะ ที่เป็นตัวเล็กสุดก็คือขนาดสำหรับสระ 15 คิวนะคะ ตัวนี้ 20 คิวค่ะ อันนี้ 30 คิวนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็น 45 คิวค่ะ แล้วก็ 60 คิวนะคะ แล้วก็รุ่นใหญ่ที่สุดนะคะสำหรับรุ่น inverter ก็จะเป็นรุ่นสำหรับสระ 80 คิวค่ะสำหรับสระที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ เราสามารถทำได้ 2 แบบค่ะ 1 นะคะก็คือสามารถใช้เครื่องนี้เป็นแบบ double ได้หรือ triple ได้เรียงต่อกัน 2-3 เครื่องนะคะ หรือ 2 ก็คือเลือกใช้รุ่นที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ที่ซึ่งพอดีเอามาโชว์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ2เนี่ยก็สามารถที่จะนำเครื่อง pooltemper ตัวนี้เนี่ยไปติดตั้งกับสระไม่ว่าจะเป็นสระที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ หรือว่าสระที่ใช้งานอยู่แล้วนะปัจจุบันหรือว่าสระสำเร็จรูปก็ได้นะคะ สามารถติดตั้งได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวถังของตัวนี้เองนะคะ ติดตั้งค่อนข้างง่ายค่ะ บางเครื่องนะคะ แล้วก็บางไซต์งานเนี่ยติดตั้งแค่ 1-2 วันเท่านั้นเองค่ะที่มาดูเรื่องคุณสมบัติพิเศษของเขากันนะคะ อันดับที่ 1 ค่ะ คือเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถประหยัดค่าไฟได้สูงสุดถึง 25% เลยนะคะ เมื่อเทียบกับรุ่นปกติค่ะ 2 นะคะ คือการทำงานของเขาเนี่ยเงียบมากๆ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเทียบเท่ากับการทำงานของตู้เย็นเท่านั้นเองนะคะ เงียบไหมล่ะคะ ข้อ 3 นะคะ ก็คือตัวถังของเขานะคะ ออกแบบมาอย่างดีให้แข็งแรงทนทาน เราเลือกใช้วัสดุที่เป็นพลาสติก ABS ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดการกัดกร่อนเมื่อมีการติดตั้งอยู่ภายนอกอาคารนะคะ 4 ค่ะ เรามีการ control นะคะ อุณหภูมิต่างๆเนี่ยผ่านตัว controller ที่ติดมากับตัวเครื่องนะคะ หรือกับบนโทรศัพท์มือถือระบบ Android หรือ iOS ก็ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมินะคะ ควบคุมการทำงานนะคะ ดูแลสถานะของเครื่องได้จากโทรศัพท์มือถือง่ายๆได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยรับประกันคอมเพรสเซอร์แล้วก็ Heat Exchanger เนี่ยถึง 5 ปีด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังให้ความสำคัญเรื่องของการบริการลูกค้ามากๆเลยค่ะ เรามีทีมงานวิศวกรให้บริการทั้งก่อนแล้วก็หลังการขายนะคะ แล้วก็มั่นใจกับทีมงานช่างมืออาชีพที่มีประสบการณ์มากว่า 15 ปีค่ะ ในการให้บริการลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจเช็คเครื่อง การดูแลรักษาเครื่อง แล้วก็การล้างทำความสะอาดเครื่องค่ะ แล้วก็หมดกังวลในเรื่องของอะไหล่และอุปกรณ์นะคะ เพราะเรามีอะไหล่และอุปกรณ์ครบครันตลอดอายุการใช้งานของเครื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะได้ข้อมูลของ PAC Pooltemper เพิ่มเติม อยากทราบว่าสระของท่านนะคะ เหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเรารุ่นไหนอย่างไร สามารถติดต่อมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับเทคโนโลยีและนวัตกรรมดีๆ ยังคงพบเจอได้เสมอๆที่แพคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ